ค่ะฐานิตแม่บ้านพอเพียงนะคะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่า ลูกพีนัทบัตเตอร์นะคะ หรือว่าลูกเนยถั่วนะคะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยลูกแดงๆแบบเนี้ย เนื้อเนียนนุ่มนะคะ อันนี้เขาติดลูกปีแรกนะคะ เป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดนะคะ เพื่อนๆดูมุมกว้างๆนะ ต้นไม่ได้ใหญ่มากนะคะ นี่ มันคล้ายๆไม้เลื้อยเลยนะ แต่ไม่ใช่นะคะ นี่ กิ่งย้อยมา เขาจะติดลูกเป็นช่อแบบนี้นะคะ จะให้เพื่อนๆดูดอกด้วย นี่ นี่ดอกของเขานะคะ สีเหลืองๆนี่ติดดอกอีกแล้วเนาะ และนี่ก็เป็นลูกของเขา นี่ดอกตูมนะคะ เดี๋ยวจะเด็ดให้เพื่อนๆดูเนื้อด้านในนะ นี่ เอาลูกแดงๆแบบนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนียนนุ่มๆ เป็นที่มาของคำว่าเนยถั่วนะคะ เนียนนุ่มมาก แล้วก็มีรสชาติหวานๆนะคะ เมล็ดของเขาตรงนี้ด้านในนะคะ สามารถนำไปเพาะได้ อันนี้ยังไม่งอมนะคะ ต้องลูกงอมๆแดงๆแบบนี้นะ ถึงจะมีเนื้อ นะคะ บางคนเขาก็จะนำไปทำแยมนะคะ หรือว่าทานสดๆได้เลย ก็ทานได้ทั้งเปลือกนะคะ ตรงนี้ก็มี นี่ เขาจะติดลูกที่ปลายกิ่งนะคะ กิ่งนี้ยังไม่สุก สุกแล้วแหละแต่ยังไม่งอมนะคะ กิ่งเขาเป็นลักษณะนี้ โน้มๆเอียงๆนะคะ ทีแรกก็คิดว่าเป็นไม้เลื้อย แต่คนขายบอกว่าไม่ใช่ เขาโน้มแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนี่ย เขาก็จะได้แตกกิ่งมาลักษณะนี้นะ เดี๋ยวฐานิตจะลองตอนกิ่งดู ว่าจะตอนกิ่งได้ไหม แต่ต้นที่ได้มานะคะ เป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดเนาะ นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู นี่ดก มุมนี้ดกมากเลย ช่อนี้แดงมาก งอมแล้ว ก็เป็นพืชที่ปลูกไม่ยากนะคะ ทนแล้งด้วยเนาะ อยากให้เพื่อนๆหามาปลูกที่สวนกันดูค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ฐานิตแม่บ้านพอเพียงด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ